กลุ่มที่จะได้รับเงินในรอบนี้ค่ะจะต้องเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินในรอบกลุ่มเปราะบางนะคะที่มีการแจกไปแล้วคุณสมบัติคนที่จะได้ยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะนั่นก็คือเงินที่เก็บอยู่ในธนาคารเนี่ยรวมทุกบัญชีจะต้องไม่เกิน 500,000 บาทผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านการพิสูจน์ตัวตน KYC แล้วคนกลุ่มนี้รัฐมนตรีคลังบอกว่าเหตุผลที่ให้ก่อนก็คือนับว่าเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางในระดับหนึ่งค่ะ
การเติมเงินครั้งนี้เราจะเติมให้คนที่เราคิดว่ามีความจำเป็นก่อน นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในระหว่างการเตรียมการระบบดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ เพื่อจะให้คนที่มีความเข้าใจเหล่านี้เข้ามาใช้จริงๆ แล้วก็สามารถใช้ได้ดีนะฮะภายหลังจากที่เรามีการทำการทดลองระบบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในขั้นนี้เราก็จะมาดูนะฮะกลุ่มคนที่เราคิดว่ามีความจำเป็น จากหลังจากที่เราได้ทำโครงการที่1ไปแล้วนะครับ ก็คือคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป จริงๆเรามีการพูดเรื่องนี้กันมานานแล้วนะครับ ในส่วนวันนี้ก็เรามานั่งดูเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะครับ ทุกอย่างในช่วงที่ดีขึ้น เราก็เลยตัดสินใจว่าเราทำการเฟสซิ่งให้ตรงกับความต้องการมากขึ้น
โอนเงินสดเหมือนเดิมครับ
ท่านต้องรอให้ลงทะเบียนกลุ่มนอนสมาร์ทโฟนให้เสร็จก่อนไหมคะ
ยังครับตรงนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะไปดำเนินการต่อเนื่องนะครับเราก็จะดำเนินการลงทะเบียนในกลุ่มของ non smartphone เร็วๆนี้ครับเชื่อว่าใช้เวลาไม่นานนะครับหลังจากนั้นถ้ามี ยอดครบถ้วนแล้วเราจะมาดูอีกทีว่าเราจะดำเนินการอย่างไรอาจจะเป็นกลุ่มที่ต้องไปลงในเฟส ถัดไป นะครับถ้าใช้เวลาในการลงทะเบียนเนิ่นช้านะครับ
เงินหมื่นที่จะได้เป็นเงินสดสำหรับกลุ่ม 60 ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะก็น่าจะได้ประมาณช่วงตรุษจีนปี 68 ก็คือตามปฏิทินจะประมาณวันที่ 29 มกราคม ดังนั้นคร่าวๆ ช่วงตรุษจีนที่ว่าก็อาจจะเป็นราวๆ ปลายเดือนมกราคมไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ งบประมาณที่ใช้ 40,000 ล้านบาทดูแล้วรัฐบาลน่าจะหายใจคล่องขึ้นอีกนิดนึงนะคะเพราะว่างบก้อนนี้เพียงพอแน่ๆจะมีการโอนเข้าบัญชีก็ไม่สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายเสียด้วยแต่ว่ากลุ่มต่อไปอันนี้ต้องรอความพร้อมในเรื่องระบบดังนั้นอาจจะไปเริ่มได้สักช่วงสงกรานต์หรือว่าอาจจะไปถึงมิถุนายนก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะแต่ทีนี้พอมีความชัดเจนแบบนี้ขึ้นมาชาวบ้านที่เขารออยู่เขาก็มีความสุขไม่น้อยนะบางคนบอกว่าเตรียมละจะเอาไปใช้จ่ายในครัวเรือนบ้างจะเอาไปลงทุนซื้อของมาขายหรือว่าเอาจะไปทำบุญช่วงปีใหม่บ้างหรือบางคนก็เตรียมไว้แล้วค่ะจะเอาไปใช้หนี้ค่ะ
ไหนครับ
จำเป็นค่ะเราต้องมาหมุนมาค้าขายเนาะ
อืม
ทำให้เป็นประโยชน์เราไม่ไปทำที่เลียราตัดเตคนอื่นเขา
อืม ถ้าป้าได้เงินหมื่นมาเนี่ยจะคิดว่าเขารัฐบาลจะให้เนี่ยช่วงไหนช่วงไหนจะดี
ฮะ ก็ช่วงปีใหม่นี่ก็ดีเหมือนกันจ้ะเราจะเอาเงินมาทำบุญไปกับกรมข้าวเนาะ
อืมถือว่า อืมถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ
ไปวัดไปทำบุญไปจ้ะ
อืม
แต่ทีนี้คนที่อายุไม่ถึง 60 ปีเขาก็ทวงเหมือนกันนะคะ เขาไม่เคยได้รับความช่วยเหลืออะไรจากรัฐบาลเลย ดังนั้นอยากจะให้ช่วยพิจารณาหน่อยเถอะ เงินเฟสที่2เนี่ยน่าจะครอบคลุมทุกคนนะ ไม่ควรจะกำหนดอายุกันที่ 60 ปีขึ้นไป เพื่อที่จะได้ช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายที่มันสูงเหลือเกินทุกวันนี้ค่ะ การประชุมเมื่อวานรัฐมนตรีคลังก็บอกด้วยนะคะ ว่ามันครอบคลุมทุกเรื่องแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มเงินในกระเป๋า ก็คืออัดฉีดเงินหมื่นเนี่ยนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงการที่จะทำให้มีคนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น การที่จะยกระดับศักยภาพ SME ขยายการลงทุนไปจนถึงภาระหนี้สินที่พยายามจะทำให้ลดลง ก็เป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีพูดเปิดการประชุมเอาไว้ค่ะ
สั้นนี้นะคะ รัฐบาลจะมุ่งเน้นในการเพิ่มรายได้และบรรเทาค่าครองชีพสำหรับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ซึ่งรัฐบาลได้เริ่มดำเนินการผ่านการอุดหนุนค่าครองชีพสำหรับกลุ่มประชาชนที่มีรายได้น้อย และกลุ่มคนพิการ ดังนั้นในระยะต่อๆไป ควรพิจารณาความเหมาะสมในการช่วยเหลือแก่กลุ่มอื่นๆต่อไป เช่น กลุ่มผู้สูงอายุเป็นต้นค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงของกลางปี 2567 นะคะ ระดับหนี้ครัวเรือนต่อ GDP จะปรับตัวลดลงเหลือ 89.6% จาก 90.7% ของไตรมาสก่อนหน้านี้ แต่ถือว่ายังอยู่ในระดับสูง ในแต่ละเดือนประชาชนมีภาระในการชำระหนี้สูง และอาจมีความเสี่ยงที่จะผิดนัดในการชำระหนี้ได้ ดังนั้นจึงควรให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนให้เบ็ดเสร็จอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ แล้วก็สินเชื่อของ SME
การเคาะแนวทางแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยค่ะก็คือจะทำผ่านทางธนาคารเฉพาะกิจของรัฐและธนาคารพาณิชย์คือน่าจะชัดแล้วว่าคงจะชำระดอกเบี้ยเงินกู้ให้ลูกหนี้ที่มีหนี้เสียไม่เกิน 1-4 ปีไม่เกิน 1 ปีนะคะนาน 3 ปีด้วยกันแล้วก็จะไปครอบคลุมหนี้สำคัญก็คือกลุ่มหนี้บ้านหนี้รถแล้วก็หนี้การบริโภคมูลหนี้รวมประมาณ 1.2 ถึง 1.3 ล้านล้านบาททีนี้ก็มองกันอยู่ดีอะค่ะว่าถึงจะพักชำระดอกไป 3 ปีแต่ถ้าเกิดว่าเงินจ่ายหนี้รายเดือนมัน ไม่ได้ ลดลงเนี่ยมันจะช่วยให้มีเงินเพิ่มขึ้นมาไหมเงินในกระเป๋ามันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันที่ประชุมเขาก็เลยพิจารณาแบบนี้ว่าอาจจะมีการลดการจ่ายเงินต้นเพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยเขามีระยะเวลาในการใช้จ่ายหนี้ได้ยาวนานขึ้นแล้วก็เป็นการเพิ่มกำลังซื้อไปในตัวในแต่ละเดือนให้มากขึ้นด้วยนี่เป็นแนวทางที่จะต้องพิจารณากันต่อไปนะคะแต่ว่ารายละเอียดคงจะต้องรอการประชุมรอบต่อไปกันอยู่ดีเอาล่ะมาตรการภาษีล่ะรอกันอยู่สำหรับชนชั้นกลางเนี่ยว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นไหมที่เคยบอกว่าจะเป็นมาตรการของขวัญปีใหม่ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นในการประชุมรอบนี้นะคะเท่ากับว่าที่มันชัดเจนจริงๆจากการประชุมในรอบที่ผ่านมาก็มีแค่เงินหมื่นเท่านั้นละค่ะก็เลยไม่น่าแปลกนะที่จะมีเสียงวิจารณ์ออกมาแล้วหนึ่งในนั้นก็คือคุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะโพสต์ Facebook ร่ายยาวแบบละเอียดยิบแบบนี้ค่ะ ก็บอกมานะคะว่าอุตส่าห์รอ 2 เดือนเต็มสรุปความชัดเจนก็คือแจกเงินหมื่นรอบ 2 ยังไม่เป็นดิจิตอลวอลเล็ตแต่ก็ไม่ชัดจะแจกวันไหนจะลงทะเบียนเพิ่มเมื่อไหร่เรื่องของโครงสร้างหนี้ครัวเรือน 3 กลุ่มรายละเอียดก็ต้องรอหลัง 20 เรื่องของโครงการไร่ละพันหรือว่าช่วยเหลือเรื่องของต้นทุนการเกษตรเนี่ยก็มาเหมือนกันแต่คุณไหมวงเล็บบอกว่าปกติมันน่าจะเป็นเรื่องของคณะกรรมการนโยบายข้าวหรือนบข.ต้องเป็นคนเคาะนะแต่รายละเอียดก็จะต้องปรับอีกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะปรับอะไรแล้วสรุปอีกครั้งหนึ่งอะค่ะว่ามันยังไม่มีอะไรชัดเจนเหมือนกับแค่เปลี่ยนนายกเนี่ยมันเหมือนตั้งรัฐบาลใหม่เหมือนไม่เคยคิดเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจมาก่อนหน้านี้เลยก่อนที่จะตั้งข้อสังเกตไปบอกว่าหรือเป็นเพราะสภาพัฒน์เพิ่งจะประกาศมาว่า GDP มันโต 3% ดีกว่าที่คาดก็เลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วหรือเปล่า คุณศิริกัญญายังพูดถึงอีกนะคะว่าตอนนี้เนี่ย GDP มันอาจจะมีแต่ถ้าไปดูไส้ในนะการลงทุนเอกชนก็หดตัว2ไตรมาสติดเกิดจากหมวดยานยนต์หมวดก่อสร้างยอดขายรถกระบะหดตัวยอดขายบ้านลดลงมันเกิดจากการไม่ปล่อยสินเชื่อของแบงก์มันก็ต้องโยงไปที่หนี้ครัวเรือนซึ่งหนี้ครัวเรือนเนี่ยคุณหมายบอกนะคะว่าก็มีการปรับโครงสร้างหนี้ให้คนที่เป็น NPL อันนี้อาจจะดูมาถูกทางนะแต่จะทำให้แบงก์ปล่อยกู้เพิ่มไหมยังไม่แน่ค่ะเพราะมันยังมีความเสี่ยงเรื่องของลูกหนี้อีกด้วยดังนั้นสิ่งที่คุณศิริกัญญามองนั่นก็คือการแก้ปัญหาคือจะต้องทำให้รายได้ดีขึ้นแต่การจะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยการแจกเงินหมื่นให้คนอายุเกิน 60 ปีเนี่ยจะช่วยได้จริงไหมก็เลยยังเป็นคำถามอยู่ปิดท้ายบอกยิ่งตามก็ยิ่งงงกับรัฐบาลนี้เหมือนกันค่ะ